เรามีกุศลจิต อกุศลจิต วิบากจิตเมื่อไหร่ ส่วนกิริยาจิตนั้นก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยนะคะ แต่ทราบว่ามีด้วย สำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็มีเพียง2ประเภทเท่านั้น แต่ว่าข้อสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเราสามารถที่จะมีความมั่นใจว่าขณะนี้ที่เห็นเป็นผลของกรรมหนึ่ง ที่ได้กระทำแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามแต่ค่ะ สถานการณ์ใดๆก็ตามแต่นะคะ จะสุขจะทุกข์จะชอบไม่ชอบยังไงก็ตามแต่ ขณะใดก็ตามที่มีการเห็นขณะนั้นเป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะรู้วิบากจิต เพราะว่าวิบากจิตเนี่ยค่ะ คือผลของกรรมในขณะที่เห็นบ้างได้ยินบ้าง ได้กลิ่นบ้างลิ้มรสบ้าง รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสบ้าง ชาตินี้เป็นอย่างนี้ ชาติก่อนก็เป็นอย่างนี้ ชาติหน้าผิดจากนี้ได้ไหมคะ ทุกขณะที่เห็น มีแล้วเพราะเคยหวังที่จะเห็น แต่ไม่รู้นะคะว่าถ้าเราเข้าใจอย่างนี้จริงๆเนี่ยค่ะ เราจะมีความมั่นคงในเรื่องกรรมเพิ่มขึ้น แน่นอน เพราะเหตุว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้นะคะ ต้องเข้าใจว่าเป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้ว ทั้งกรรมที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม ถ้าเห็นสิ่งที่ไม่ดีก็คือต้องเป็นผลของอกุศลกรรม ถ้าเห็นสิ่งที่ดีก็เป็นผลของกุศลกรรมและในขณะเดียวกันก็จะรู้ด้วยว่าจะหวังอย่างไรก็ตาม สิ่งที่ได้ก็เพียงเท่านี้แหละ จะหวังปีใหม่วันเกิดวันพิเศษวันยังไงก็ตามแต่ผลที่ได้ก็คือสิ่งที่กำลังเหมือนเดี๋ยวนี้คือเห็น มีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นนิดเดียวแล้วก็หมดไป ไม่ต่างกว่านี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะหวังไหมคะ หวังยังไงก็ได้แค่นี้ค่ะ คือเห็นมีสิ่งที่ปรากฏทางตา ได้ยินมีเสียงที่ปรากฏทางหูได้กลิ่นก็มีกลิ่นที่ปรากฏ ลิ้มรสก็มีรสปรากฏ และขณะนี้กายที่กำลังกระทบสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งก็คือผลของความหวัง จะหวังมากสักเท่าไหร่ สิ่งที่ได้ก็คือแค่นี้ น่าสนใจไหมคะ สิ่งที่ได้เพียงเท่านี้เอง แต่ก็หวังต่อไปอีกนะคะ แล้วก็ได้แค่นี้อีกค่ะ